มีใครมีปัญหาอะไรไหม เอานั่น ไปหาเถียงยูเถียงกินน้ำมัน จักบาทหรือไง
เหมาเป็นเท่าใดค่ะ
เท่าไหร่ก่อน โอ้ยยังหน่อยๆนึง เมากับไปยังมันยังหน่อยๆนึง เอาไปไว้กินรวมกันเนาะให้ให้แม่รัดเอาไปเสิร์ฟไว้หมองพุ่น เนาะ เออเอาไปไว้ลงกว่า
แม่แดงจะเลี้ยงขนมเหรอคะ
ซ้อค่ะซ้อเหมาหมดแล้ว
แล้วก็เข้าสารพวกอะไรก็เหมือน
ฮะ
ซ้อเหมาหมดแล้วค่ะขนม
กัน อะไรที่มัน
ฮะ
เดียว
อุปกรณ์อะไรจะเป็นเครื่องทอดน้องเห็นเนี่ยพวกเป็นพวกพ่อแล้วเพื่อถนนทางหรือจานช้อนจริงๆไม่อยากให้เอาเขาออกมากินนอกโรงอาหารอยากให้ไปนั่งกินตรงนั้นร้านเสร็จตรงนั้นเสร็จห้องงานอยู่ที่อากาศไม่ดีแล้ว
เขาได้กินน้ำบ่นี่ ไม่รู้เลยจะเหลือ <laughs> อ่าวันนี้ซ้อมเหมาขนมไปซองเมืองขนมพ่อใหญ่กัน ขนมยังหลายบ่จ้า โอ้
บอบอห่อนที่เอาเพราะว่าทำให้มันโล่งให้มันดีแล้วเพราะว่าอะไร
คู่กันบ่เนาะ เพิ่นเหมา
ไม่
โอ้เพิ่นเหมาแล้วเพิ่นเหมาแล้วหนูทากินบัดนี้ <laughs> ขอบคุณซ้อนะคะเหมาขนมเลี้ยงน้องๆวันนี้
ที่ เอาถั่วเหลือจานให้ที่พอเก็บ นี่ฝากหน่อยนะครับ เห็นอุปกรณ์ทุกอย่างที่มันน่าจะมีประโยชน์เนี่ยอย่าอย่าให้ไม่เสียผิดนะครับถ้าเห็นเพชรเห็นพลอยเม็ดนึงก็เก็บไปให้ครูต้อยเห็นกรรไกรเห็นไม้บรรทัดเห็นสอ
เสียน้องๆเฮา
ช่องมันรวมอยู่แถวไหนเขาไปส่งครูต้อยนะครับ คือ
สวัสดีค่ะ
ดีใจมากทีนี้
วันนี้มีงานอยู่สารคาม
นั่งดูตั้งแต่ต้นจนจบ
ร้านอหย่างเนี่ยริมน้ำริมน้ำ
แบบไม่อยากละสายตาเลย
สอเออ
ปีนี้บอกได้เลยว่าที่รู้สึก
พี่น้องตามมาให้กำลังใจนะคะ นี่ได้กินแล้ว ขนม
ลองเพลงอย่างไรบ้างครับ
ซอเมา เลี้ยงน้องๆค่ะ แล้วแน่นก็ขอกินน้ำห่อหนึ่ง ขอกินน้ำห่อหนึ่ง
เอาเอาพื้นเอาพื้นมีอีกบ้าง